หลายครั้งที่คนคิดถึงคำว่าคริปโตเขาจะคิดถึงการเก็งกำไร คิดถึงความผันผวนของราคาความน่ากลัวของตลาด แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย cryptocurrency มันมีมากกว่านั้นเยอะ ผมมองว่าในหลาย ๆ ปีที่จะถึงเนี่ยสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยน่าจะมีบทบาทสำคัญในชีวิตของทุกคน สมัยก่อนเนี่ยเก็บเงินก้อนแรกตัวเองได้ก็อยากที่จะลงทุน ตอนนั้นเนี่ยผมสนใจเรื่องหุ้นของอเมริกา หุ้นเทคโนโลยี ปรากฏว่าจริง ๆ มันไม่ง่ายขนาดนั้น การโอนเงินไปต่างประเทศเพื่อที่จะไปลงทุนเป็นเรื่องยาก ธนาคารก็จะมีฟอร์มมีอะไรอย่างงี้ค่อนข้างเยอะเราไม่ให้ด้วย โอกาสเนี่ยมันกระจุกตัวอยู่ในหัวเมืองใหญ่ๆ แล้วมีการกีดกั้นไม่ให้เข้าถึงโอกาสเนี่ยก็รู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง สิ่งที่ผมกำลังจะสื่อก็คือ ผมรู้สึกว่านวัตกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยเกี่ยวกับการเงิน มันถูกจำกัดค่อนข้างมาก แต่สิ่งที่เราเจอก็คือบน smart contract บนโลกบล็อกเชนเนี่ยมันสามารถสร้างผลิตภัณฑ์แบบนี้ได้ออกมา โดยการเขียนโค้ดไม่กี่บรรทัด การเขียนโค้ดไม่กี่บรรทัด สามารถสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่มีค่าเท่ากับไปออกนวัตกรรมที่ Wall Street เลย แล้วใครก็ทำก็ได้ ผมมองว่าคริปโตเป็นเทคโนโลยีที่มันไม่มีพรมแดน การที่เรามี access ไอตัวคริปโตเราสามารถใช้ชีวิตที่ไหนก็ได้ เราไปขายออกมาเป็นเงินสกุลไหนในโลกก็ได้ เพราะมันถูกกฎหมาย เพราะฉะนั้นชีวิตที่ไร้พรมแดน ชีวิตที่ทำให้เราเป็น global citizen มันสามารถทำได้ถ้ามีตัวนี้เป็นสื่อกลาง พื้นฐานผมเป็นวิศวกร สนใจเรื่องของการเงินมาค่อนข้างนาน ก่อนหน้าที่จะทำไอตัว Bitazza เนี่ยผมก็เป็น quant trader มาก่อน ก็คือเขียนโค้ดคอมพิวเตอร์เพื่อจะเทรดหุ้นนะครับทั่วโลก แต่ว่าตอนที่เราทำเนี่ยเราก็เริ่มรู้สึกว่าไอ้ตัวที่เราทำเนี่ยมันอาจจะยังไม่ตอบโจทย์ life สไตล์เรา เราอยากจะมี Impact กับโลกใบนี้มากกว่านี้ มากกว่าแค่การซื้อขายแลกเปลี่ยน ก็เลยฟอร์มทีมขึ้นมาแล้วก็ทำ Bitazza ขึ้นมา อุปสรรคแรก ๆ คือการขอใบอนุญาต ซึ่งไอ้ process ในการที่จะต้องไปขอ มันมีการพูดคุยกันอย่างเงี้ยอยู่เป็นปีๆ แล้วเราก็เขียน paperwork ค่อนข้างเยอะนะครับ เขียนกันจนมือหงิก จนได้รับใบอนุญาตมา ปรากฏว่าช่วงนั้นเป็นช่วง bear market เขาเรียกว่า crypto winter ก็คือทุกอย่างตาย ทุกอย่างเงียบมาก เราก็คิดว่าโอเค เราจะต้องทำอะไรสักอย่าง เพราะว่าเรายังไม่มีลูกค้า เราเป็นลูกค้าตัวเอง ใช้บริการของแพลตฟอร์มตัวเอง เราก็เลยกลายเป็นลูกค้ารายใหญ่ ของบริษัทตัวเอง ตอนนั้นก็ถือว่าสนุกดีเราก็ได้เรียนรู้อะไร เพราะว่าถ้าแม้กระทั่งเราเองยังไม่สามารถที่จะเทรดแล้วเป็นลูกค้าของตัวเองได้ แล้วใครจะมาเทรดแพลตฟอร์มเรา อันนั้นก็เป็นช่วงแรกประมาณคนไม่ถึง 20 คนนะครับตอนนั้นของบริษัท หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีการเจริญเติบโตขึ้นมาเป็นหลัก 50 คนหลักร้อยคนละ จุดที่เราผ่านตรงนั้นมาได้เนี่ยเรามาจากการที่เราเป็นคนที่เร็วกล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆ ลองทำซะ ถ้ามันไม่มีความเสี่ยงขนาดนั้นก็ทำไปก่อนแล้วก็ไปเรียนรู้จากความผิดพลาดของเรานะครับก็ทำให้เราสามารถที่จะ list เหรียญใหม่ๆได้เป็นเจ้าแรกๆในไทย คือผมมองว่ามันไม่ใช่แค่สร้างธุรกิจนะมันเป็นการสร้าง community ด้วย ลูกค้าของเราเนี่ยเรามีการเข้าไปพูดคุยกับเขาโดยตรง ให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามากินข้าวกับเรา แล้วก็มาพูดคุยเรื่องของเศรษฐศาสตร์โทเค็นแล้วก็มีคำถามอะไรก็คุยกันเหมือนกันเอง แต่ว่าอยู่ในบรรยากาศที่แบบค่อนข้าง inclusive แล้วก็เป็น safe environment ที่คนสามารถที่จะมาแลกเปลี่ยนไอเดียกันได้ ทำให้เราสามารถที่จะหากลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยที่เขาโตไปกับเราได้ แล้วเขารู้สึกว่าเขามีส่วนร่วม กับการสร้าง community ของ Bitazza ตอนช่วงแรก ๆ ที่เราเปิดมาเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีลูกค้า จนปัจจุบันเนี่ยเราก็โตมาเรื่อยๆ ยอดซื้อขายของเราปีที่ผ่านมาก็คือ 100,000 ล้าน ผมก็คิดว่ามันเป็น growth ที่น่าพึงพอใจระดับหนึ่ง รางวัลForbes 30 Under 30 ที่ผมโชคดีครับได้รับมาก็อาจจะเป็นเพราะเรื่องอายุนะครับ สิ่งหนึ่งที่ Forbes ได้มีการถามมานะครับก็ถามว่าการที่เราอายุต่ำกว่า 30 เนี่ยมันเป็นอุปสรรคในการทำงานในสายอาชีพเราหรือเปล่า ผมมองว่ามันเป็นจุดแข็งมากกว่า เพราะว่าอาจจะยังไม่ได้ผ่านโลกมาเยอะ แต่ว่ามีความสนใจ พัฒนาอะไรบางอย่าง ก็เลยทำให้การแข่งขันของโลกคริปโตเนี่ยมันอยู่ที่ merit มันอยู่ที่ความถูกต้องของความคิด เริ่มต้นจากตรงนี้ก่อน ไม่ได้เริ่มต้นจากประสบการณ์ เพราะทุกคนก็ไม่มีประสบการณ์กันทั้งนั้น เราเริ่มจากการทำแพลตฟอร์มเทรดก็จริง แต่ว่าปัจจุบันเราก็มองว่าเราอยากจะทำตัวเองให้เป็นเหมือน super app ของโลก digital asset เพื่อที่เราจะสามารถให้บริการแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่นอกเหนือจากการซื้อขายแลกเปลี่ยน ถ้า cryptocurrency จะไปถึงจุดที่เราอยากจะให้มันไปถึงเนี่ยซึ่งก็คือเป็น mass adoption คือทุกคนใช้เป็นชีวิตประจำวันเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องทำตัวเองให้เป็นแพลตฟอร์มกลางนะครับแล้วก็ใส่ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ให้คนสามารถใช้งานมันได้อย่างง่ายๆ คือปัจจุบันเนี่ยผมยกตัวอย่างมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Freedom Card ไอ้บัตรเนี่ยมันก็แค่เป็นบัตรที่ทำให้คนสามารถเปลี่ยนคริปโตที่ตัวเองมี ไม่ว่าจะเป็นสกุลอะไรก็แล้วแต่เปลี่ยนมาเป็นบาทแล้วเอาบาทเข้าไปใส่บัตรแล้วเอาบัตรไปรูด บัตรเนี้ยมันจะทำให้คนใช้จ่ายได้ที่ไหนก็ได้ มันเป็นบัตรวีซ่า อันนี้เป็น Product หนึ่งที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ใช้งาน คนที่ใช้แอป Bitazza เนี่ยทุกอย่างมันจะถูกทำให้ user experience เนี่ยมันดีขึ้น set standard ว่าประสบการณ์ในการลงทุนมันควรจะเป็นแบบนี้ การเอาเงินเข้าเงินออกควรจะเร็วแบบนี้ life สไตล์ที่ทุกอย่างเป็นดิจิทัลไม่ได้มีสาขาที่ไหนเนี่ยผมคิดว่ามันต่อยอดได้เยอะ เราก็จะเป็นคนที่นำพวกประสบการณ์ใหม่ๆ เอาเข้ามาให้กับคนสามารถที่จะใช้งานได้ สร้างพฤติกรรมใหม่ๆ ที่อาจจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น เรากำลังจะเข้าสู่โลกที่เขาเรียกว่าเว็บ 3 key หลักที่สำคัญที่สุดคือความเป็นเจ้าของ เราเป็นเจ้าของข้อมูล เราเป็นเจ้าของสินทรัพย์ อะไรคือสิ่งที่ Bitazza จะต้องทำเราก็ต้องสร้างประสบการณ์ในการใช้งานผลิตภัณฑ์ให้เสมือนว่ามันไม่ใช่ว่าเราต้องเข้าใจทุกรายละเอียดของเทคโนโลยี อย่างเราขับรถเราก็ไม่ต้องรู้ว่าเครื่องยนต์มันทำงานอย่างไร ขอแค่รู้ว่าคุณสามารถบรรลุเป้าหมาย ทุกอย่างที่เว็บ 3 สามารถที่จะทำได้ แต่ง่ายกว่า เพราะฉะนั้นจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยเราต้องมีแพลตฟอร์มที่ดี บริการที่ดี ทุกอย่างที่ทำให้คนสามารถทำธุรกรรมเหล่านี้ได้ โดยที่เขาอะไม่ต้องห่วงเรื่องเทคโนโลยีความปลอดภัยอะไรอย่างนี้คือเราจะจัดการให้หมด เพราะฉะนั้น Bitazza จะต้องทำทุกอย่างให้ถึงจุดนั้นให้ได้ในอีก 3 ปี 5 ปีข้างหน้าที่เว็บ 3 กลายเป็นที่ใช้กันอย่างแพร่หลายแล้ว